2025 Tesla Model Y รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำสำหรับอนาคตที่ใกล้กว่าที่คิด Tesla Model Y ปี 2025 ได้รับการพัฒนาให้เป็นรถ SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ผสมผสานระหว่างความล้ำสมัย สมรรถนะและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ซึ่งเป็นทางเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ที่ต้องการยานยนต์ที่ทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ล้ำหน้า มาดูกันว่าในเวอร์ชันล่าสุดนี้ Tesla Model Y มีอะไรใหม่และโดดเด่นเพียงใดรอออกแบบภายนอก เรียบง่ายแต่ล้ำสมัย ดีไซน์ภายนอกของโมเดล Y ยังคงเอกลักษณ์ของเทสลาด้วยเส้นสายที่โค้งมนลู่ลมและเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหรูหราไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดให้ความสว่างคมชัดล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกสปอร์ต และกระจกหน้ากว้างช่วยเพิ่มทัศนวิสัยอย่างเต็มที่ รุ่นปี 2025 ยังมีสีตัวถังใหม่และวัสดุที่ทนทานต่อสภาพอากาศมากยิ่งขึ้นงานออกแบบภายใน ความมินิมอลที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารของ Tesla Model Y โดดเด่นด้วยความมินิมอลมีจอสัมผัสกลางขนาด 15 นิ้วที่ควบคุมทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศระบบนำทางเพลงกล้อง 360 องศา หรือแม้กระทั่งการปลดล็อกประตู เบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าให้ความสบาย และวัสดุภายในถูกเลือกสรรอย่างใส่ใจเพื่อมอบสัมผัสพรีเมียม ที่สำคัญคือห้องโดยสารโปร่งโล่งด้วยหลังคากระจกพาโนรามิกที่ให้แสงธรรมชาติเข้ามาอย่างเต็มที่มรรถนะ แรงเร็วและประหยัดพลังงานโมเดล Y ปี 2025 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Dual Motor All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อให้พละกำลังและการเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม สามารถเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ 3.5 ถึง 5.0 วินาที ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และความเร็วสูงสุดประมาณ 250 กิโลเมตร ชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ให้ระยะทางวิ่งได้สูงสุดประมาณ 500 ถึง 550 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งบการชาร์จ สะดวกและรวดเร็ว Tesla Model Y รองรับระบบ Supercharger V4 ที่สามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วจาก 10%ถึง 80%ภายในเวลาไม่เกิน 20 นาที อีกทั้งยังสามารถชาร์จที่บ้านผ่าน Wall Connector ได้ด้วยซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบขับขี่อัตโนมัติ เทคโนโลยี Autopilot ระบบ Autopilot และ Full Self Driving FSD ของ Tesla เป็นหนึ่งในจุดเด่นของรถยนต์ค่ายนี้โมเดล Y ปี 2025 ได้รับการอัปเกรดให้สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและรถคันอื่นได้อย่างแม่นยำมากขึ้น การเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ การจอดรถอัตโนมัติ รวมถึง Navigate on Autopilot ทำให้การเดินทางยาวๆ เป็นเรื่องง่ายดายความปลอดภัย มั่นใจทุกการเดินทาง Tesla Model Y ได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจากหลายหน่วยงานมาตรฐานสากล โครงสร้างตัวถังแบบ Ultra High Strength Steel โซนดูดซับแรงกระแทกระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคันทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งมั่นใจตลอดการเดินทางความคุ้มค่า ค่าบำรุงรักษาต่ำในระยะยาวว่า Tesla Model Y จะมีราคาสูงกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในทั่วไป แต่ค่าดูแลรักษาในระยะยาวนั้นต่ำกว่าอย่างมาก เนื่องจากไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หัวเทียนหรือกรองอากาศบ่อยครั้งรวมถึงค่าไฟฟ้าต่อระยะทางยังถูกกว่าน้ำมันอีกด้วย เทคโนโลยีล้ำยุคอึบบอ Over the Air Update อัปเกรดซอฟต์แวร์แบบออนไลน์โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บอ Tesla Mobile App ตรวจสอบสถานะรถ ควบคุมการชาร์จ สั่งเปิด ปิดแอร์จากระยอโหมด Dog Mode และ Camp Mode เพื่อการใช้งานที่สะดวกทั้งสำหรับสัตว์เลี้ยงและการพักค้างคืนในรถสรุป Tesla Model Y ปี 2025 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีอัจฉริยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ผู้คนหันมาให้ความสนใจด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานทางเลือก หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าคันแรกที่ครบเครื่อง และมีเทคโนโลยีล้ำหน้าโมเดล Y คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามก็ต้องการให้ช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือสรุปให้สั้นลงสำหรับทำคลิปวิดีโอ TikTok หรือ YouTube แจ้งได้เลยครับ 2025 Tesla Model Y รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำสำหรับอนาคตที่ใกล้กอว่าที่คิด Tesla Model Y ปี 2025 ได้รับการพัฒนาให้เป็นรถ SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ผสมผสานระหว่างความล้ำสมัย สมรรถนะและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ซึ่งเป็นทางเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ที่ต้องการยานยนต์ที่ทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ล้ำหน้า มาดูกันว่าในเวอร์ชันล่าสุดนี้ Tesla Model Y มีอะไรใหม่และโดดเด่นเพียงใดรอออกแบบภายนอก เรียบง่ายแต่ล้ำสมัย ดีไซน์ภายนอกของโมเดล Y ยังคงเอกลักษณ์ของเทสลาด้วยเส้นสายที่โค้งมนลู่ลมและเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหรูหราไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดให้ความสว่างคมชัดล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกสปอร์ต และกระจกหน้ากว้างช่วยเพิ่มทัศนวิสัยอย่างเต็มที่ รุ่นปี 2025 ยังมีสีตัวถังใหม่และวัสดุ